โอเคครับผมกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับชาว Ragnarok X Next Generation นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำคอนเทนต์ในเรื่องของการมีคำถามที่น้องๆนะครับหลายคนนะที่ถามกันเข้ามานะฮะว่าเฮ้ยพี่ถ้าเราเปิด Odin Blessing เนี่ยนะ เปิด Odin Blessing เราจะไปฟาร์มคนเดียวหรือเราจะฟาร์มแบบปาร์ตี้ดีอะครับผมเออประมาณนี้นะน้องๆหลายคนที่ถามเข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบนะเพราะว่าผมได้ลองทดสอบแล้วก็ทดลองดูแล้วนะครับผมซึ่ง ผมจะขอพูดในเรื่องของการว่าถ้าเราไปฟาร์มคนเดียวนะครับตอนที่เราเปิด Odin Blessing นะเออหนึ่งวันเราได้ Odin Blessing นะครับ สองพัน หรือ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย นะแล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมที่จะได้นะแล้วก็ Odin Blessing ถ้าเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเราไปฟาร์มนะครับผมการฟาร์มคนเดียวนะครับซึ่งการฟาร์มคนเดียวเนี่ยมันจะมีผลดีอย่างไรนะครับซึ่งการฟาร์มคนเดียวเราก็จะมาตรงแคบๆคนเดียวนะครับเออแล้วก็ตรงที่ไม่มีเพื่อนนะครับเออการฟาร์มแบบนี้ครับซึ่งการฟาร์มแบบนี้มันจะดีตรงนี้ครับผม คือ อันนี้เราจะไม่พูดในเรื่องของค่า job อี พี แล้วก็ค่า base นะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันทุกคนแหละแต่ว่าผมจะพูดในเรื่องของการ drop ของนะครับการ drop ของนะครับถ้าเราฟาร์มคนเดียวเนี่ย ของที่เราได้นะครับมันจะได้เยอะนะครับของมันจะ drop ให้เราแบบ เออถ้าเราอยู่คนเดียวนะถ้าเราเปิด Odin Blessing นะครับอืมของที่มัน drop นะมันก็ drop ห้าเท่าจริงๆนะครับผมเอออัตราการ drop ห้าเท่าจริงๆนะของเพราะว่า ผมลองทดสอบดูแล้วว่า มันได้ของเยอะจริงครับผมแต่ถ้าเราไปฟาร์มแบบปาร์ตี้นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าของมันได้น้อยมากครับเพราะว่าทำไมครับเหตุผลก็คือมันมีผล เนื่องจากนะครับถ้าเราไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับหรือมีคนอื่นมาแจมนะหรือตี้อื่นมาแจมเนี้ยนะครับผมไอ้เจ้าตัว monster นะครับมันจะ drop ของให้กับคนที่ทำ damage สูงสุดให้กับคนคนคนนั้นนะครับผมมันไม่ได้สุ่มนะครับมันจะให้ของกับคนที่มี damage นะครับผมเออคนที่ทำ damage นะ ให้กับตัว monster ตัวนั้นสูงนะครับผมเหมือนมันจะ drop ให้อ่ะเออประมาณนี้นะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมได้ทำการทดลองมาแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูค่านะครับผมค่าทดลองที่ผมทดลองมานะเออก็ขึ้นตามจอนะครับผมค่าทดลองนะโอเคครับผมคลิปนี้อ่าเดี๋ยวนะผมขออธิบายก่อนครับการฟาร์มคนเดียวนะครับก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้นนะครับแล้วก็ผมลองไปปาร์ตี้นะได้แปดร้อยห้าสิบหกชิ้นนะครับใช้ Odin Blessing ทั้งหมดเลยนะสองวันนะที่ผมทดลองดูนะครับผมโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้แล้วก็น้องๆอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับมีอะไรดีๆนะครับเดี๋ยวมาฝากให้กับน้องๆและก็เพื่อนๆด้วยนะครับผมโอเคคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม